ตลอดระยะเวลาที่เป็นชุมชนพะโต๊ะตรงนี้มาเนี่ยพี่น้องก็อยู่กันด้วยความรักความเข้าใจมีอะไรก็ร่วมด้วยช่วยกันทำให้พะโต๊ะเป็นสังคมที่มีความเข้มแข็ง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่ขึ้นชื่อก็คือทุเรียนสละโดยเฉพาะมังคุดเนี่ย เป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวพะโต๊ะมากที่สุด ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันมีที่มาว่าพี่น้องประชาชนในถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าทำให้ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดเนี่ยราคามันตกต่ำซึ่งของอำเภอพะโต๊ะเราเนี่ยมีวิสาหกิจชุมชนนะครับที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วณปัจจุบันเนี่ยสี่วิสาหกิจชุมชนพี่น้องประชาชนก็จะเอาผลผลิตเนี่ยมารวบรวมไว้ที่กลุ่มเป็นตัวกลางเพื่อให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยมาประมูลราคากันนะครับใครให้ราคาสูงกว่าคนนั้นก็เอาผลผลิตไปพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ในราคาที่เราพึงพอใจ สิ่งต่างๆที่เราสามารถช่วยได้เราก็ไม่นิ่งดูดายไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เขายังขาดหรือในเรื่องขององค์ความรู้ที่จะเอามาเสริมมาเติมเต็มให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็ช่วยเขาเพื่อให้เขามีความเข้มแข็งอยู่ได้อย่างมั่นคงและก็อย่างยั่งยืนได้ครับ
จากที่เรารวมกลุ่มนี่นะคะทำให้เราได้ราคามังคุดที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ทำให้พวกเราในกลุ่มชุมชนที่ใกล้ๆกันเนี่ยได้มารวมตัวกันมีความสามัคคีขึ้น แล้วก็เราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำมังคุดให้ได้คุณภาพขึ้น
การที่ว่าชาวสวนเข้ามาขายโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้ากลาง ก็เป็นผลดีมากครับมันเป็นราคาที่มาตรฐาน
นอกจากรายได้หลักที่มาจากการเกษตรแล้ว เราก็ยังมีรายได้เสริม นำไม้ไผ่จากป่าชุมชนจากหวายมาถักมาทำเป็นเปลมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
นอกจากนั้นอำเภอพะโต๊ะเรามีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนื่องจากว่าพื้นที่ของอำเภอพะโต๊ะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ป่า ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวนไม่ว่าจะเป็นป่าอนุรักษ์ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเป็นผู้ประกอบการที่มาจากผู้นำท้องถิ่นมาร่วมกันในการทำการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเหวโหลม จะเป็นการดำเนินการโดยชาวบ้านให้บริการกับพี่น้องประชาชน นักปกครองต้องแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยความทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจให้ปัญหาหมดไป
พาตุอำเภอเข้มแข็งด้วยแรงใจทุกคน เฮ้!